สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku และเกม Line Rangers ซีซั่นที่สองแล้วนะ กับการตะลุยด่านของแก๊งโคนี่โคนี่นะคะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูมาก่อนเลยนะ ก็ บางคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ ทำไมต้องแก๊งโคนี่ อะไรอย่างนี้ ก็สำหรับทุกคนเนี่ย มันจะต้องมีแก๊งที่แบบโคตรเก่งของตัวเองใช่ปะ แบบมิกมิกมาเอาแบบที่เมฟเมฟมารวมกันใช่ไหม ก็ หลายๆคนเขาก็ เขาก็ทำคลิปแบบนั้นกันเยอะแยะแล้ว เพราะฉะนั้นของกูก็เลยพยายามหาแก๊งที่แบบ เฮ้ยคิดว่ามันดูน่ารักมุ้งมิ้งเอาดีกว่านะ ก็สำหรับใน Line Ranger เนี่ยกูชอบตัวโคนี่ แล้วก็จริงๆชอบลาวด้วยนะคะ แต่ว่า ก็แก๊งโคนี่โคนี่มันดูน่ารักกว่าสำหรับในเกมเนี้ยเนาะเออคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้ แต่รู้สึกว่ามันมีตัวหลากหลายกว่า เออมันสวยๆอะไรเงี้ย ก็เลยเอาแก๊งโคนี่มารวมกันนะคะ ก็เลยกลายเป็นการตะลุยด่านของแก๊งโคนี่โคนี่ไปนะ ก็ตอนนี้เราเล่นมาถึงด่านที่ สองร้อยสิบหก แล้ว วันนี้ด่านสีแดงและเป็นด่านสุดท้ายของแมป Mystery Planet ด้วยนะคะ ไปลุยกันเลยดีกว่า ขนนกก็น้อยนิด ขอใช้ Super Master มาช่วยเลยนะ ด่านนี้คิดว่ายาก โอเค กดออกไปตัวนึงแล้วเราก็กดผลึกให้ เอ้ย ทำไมมันยาวจังวะ โอ้โห กดผลึกให้เต็ม เดี๋ยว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 ขอดูตัวแป๊บนึงนะคะ ดูบอส นี่บอสนะ ดูดีมีตัวอะไรเกาะหลังมาด้วย แล้วก็ขี่อะไรสักอย่าง แล้วก็เป็นตัวตาเดียวที่แบบ น่าเกลียด น่าเกลียดบอกเลย ไม่ได้ดูน่ารักเลย เอ้ย โหดด้วย ดูมัน โหดนะ เฮ้ย แต่คนนี้เราก็โหดอยู่ มาดูความนัวเนียตรงนี้กันดีกว่า ดูเหมือนฉันจะสู้ไม่ได้นะ <laughs> เรารอดูไปแป๊บนึงดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเรารอโทมัสนะ เออ รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง มีบาวมาช่วยด้วย เฮ้ย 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 โอ้ย ตอนมันเงื้อเมื่อกี้นี่ หัว แบบใจหายวาบเลยนะ ไม่ มันจะตายแล้ว ตายแล้ว แต่ว่าตัวลูกน้องได้มาลืมเลย โทมัสมาแล้วค่ะ ช่วยชะลอการเคลื่อนที่ สักนิดนึง แล้วก็ กำลังแบบเอาตัวรอด <laughs> กำลังเอาตัวรอดอยู่หน้าบ้านนะตอนนี้ ได้มิสไซคนนี้มาช่วย เป็นไงบ้าง จะรอดไหม จะออกจากหน้าบ้านได้ไหม เห็นมีน้องๆบอกว่า เอ่อ โทมัสเนี่ยมันจะออกมา ก็ต่อเมื่อ ตัวเราตายจนถึง จนถึงจุดจุดหนึ่งใช่ไหม เออ มันโทมัสมันถึงจะออกมาใช่ปะ แต่ถ้าเราไม่ตายเนี่ย แสดงว่ามันก็จะไม่ออกมา แล้วถ้ามันยังเดินอยู่แบบเนี้ย อย่างเงี้ย เนี่ย ไม่ถึงไหนสักทีเนี่ย แสดงว่ามันก็จะไม่มาถูกปะ ซึ่งไม่ดี <laughs> อ่ะ ตอนนี้นะคะ เฮ้ย มันเริ่มเคลียร์ได้แล้วนะ จากหน้าบ้าน ฉัน ฉันน่าจะอพยพแก๊งโคนี่ออกมาได้ กองทัพโคนี่ กองทัพโคนี่กำลังจะเคลื่อนพลแล้วนะ บอกเลย กองทัพโคนี่ว่าไง กองทัพโคนี่ กองทัพโคนี่จะไปยัง มันค่อยๆกระดึบกระดึบนะ เห็นไหม มาถึงนี่แล้วนะ เออ เฮ้ย นี่มันกองทัพจริงๆอะ กอง กองทัพจริงๆนะ มันเยอะมากตรงเนี้ย นี่ไง นี่นี่นี่ เห็นไหม เห็นไหม มันเยอะมาก แล้วโคนี่เนี่ยเขาออกแบบมาสวยนะ กูคิดว่าแบบโคนี่ <laughs> อีโทมัส อีโทมัส อีโทมัสเพิ่งจะถึง คือออกมาแบบอู้มาก อู้ อู้งานมาก โทมัสเนี่ย hurry up เลย อืม จน hurry up แล้วอะ อีโทมัสเพิ่งจะ เพิ่งจะไป แล้วเราก็มาถึงหน้าบ้านแล้วกดเพื่อนก่อน เดี๋ยวเพื่อนไม่ได้ใช้ อุตส่าห์เอามาแล้ว เพราะว่าเอามาแล้วถ้าไม่ได้ใช้เนี่ย ก็ถือว่าเรา เราใช้เขาไปแล้วนะ เออ เพราะฉะนั้นต้องเอามาเหนื่อยด้วยกันนิดนึง ไม่ควรจะสบาย เอามาแล้วก็ควรจะช่วยกันด้วย เออ เอาเขามาช่วยแล้วก็ยังไปบ่นอีกนะ <laughs> เฮ้ย ฉันได้แล้ว ให้ทายว่าตอนนี้มีคนนี่กี่ตัวอยู่ในฉาก ติ๊กตอก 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 ใครจะไปตอบได้วะ เอาเถอะ ก็ถามไปงั้นแหละ โอเค ผ่านแล้ว ด่านแดง เฮ้ย ขอกบเขียว กบเขียว ไม่ได้ ขออะไรก็ไม่เคยได้นะ ผ่านแล้วว่า Mystic Planet นะคะ เรียบร้อยเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะมาเล่นในด่านใหม่แล้วนะ Plan ไม่ใช่ Plan Phantom นะ Phantom Prison นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นใน Phantom Prison นะใน คลิปหน้า อืม เจอกันในคลิปหน้ากับด่านที่สองร้อยสิบเจ็ดจ้า วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย